อยากได้นกแบบเนี้ย
หันมา เออ
วิ่งทีมือสะเทือนอ่ะ
ถ่ายรูปด้วย
อืม เดี๋ยวนะแป๊บ
จ่ายก่อนมือถึงจะลบเออ
แล้วถ่ายวีโอ อ๋อ
อยากได้นกแบบเนี้ย ตอนนี้งงว่าอันไหนต้นหอมสิน จำได้เหรออันไหนต้นหอมอันไหนออมสินอ่ะ
แล้ว
กันมา
เลี้ยงยากไหมฮะนกเนี่ย
นกเลี้ยงไม่ยากครับ นกเลี้ยงไม่ยาก แต่ว่าก่อนที่จะเลี้ยงอ่ะเราต้องทำความเข้าใจต้องศึกษา
อืม
ต้องศึกษาพื้นฐานตามธรรมชาติเขาเขากินอะไรเขาอยู่ยังไง เนี่ยศึกษาเขาก่อน ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงแล้วมันจะทำให้เลี้ยงได้ง่ายขึ้น
แล้วใช้อาหารอะไรฮะเลี้ยง
อาหารหลักๆของเขาจะเป็นผลไม้
อืม
นะครับเป็นจะเป็นผลไม้ แล้วก็บางคนที่เลี้ยงก็อาจจะมีอาหารเสริมให้ อย่างเช่นเป็นอาหารเม็ด สำเร็จอย่างเงี้ยฮะซึ่งเขาจะเป็นอาหารเม็ดที่มัน อ่ารวบรวมพวกสารอาหารที่จำเป็นสำหรับนกของแต่ละช่วงวัยไว้แล้ว ทางเจ้าของก็จะปรับให้ให้ไป
เดือนเดือนหมดเยอะไหมฮะ
อ่าเดือนเดือนก็พอสมควรพอสมควรนะครับ แล้วแต่ประเภทแล้วแต่ชนิดอาหารที่ให้นะครับอย่าง
นกนี่มันตวงราคาละเท่าไหร่ฮะ
โอ้ราคาอ่าถ้าถ้าถ้าแพนกล้องไปดูตรงนู้นจะเห็นว่าสีฟ้าทองเนี่ย blue gold macaw เนี่ยเราจะสตาร์ทกันตั้งแต่สองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
อืม
แล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปตามโครงสร้างตามลักษณะอะไรต่างๆอ่าอย่างสีแดงอ่ะอย่างที่คุณบอยกำลังถือสีแดงตัวเนี้ยเริ่มต้นกันที่แสนสามถึงแสนห้าต่อหนึ่งตัว
ถึงหลักแสนไหมฮะ อืม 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 อืม
นะครับ
อืม
แสนสามถึงแสนห้าถึงหนึ่งตัว
เราเลี้ยงมานานเท่าไหร่นะฮะ
อ่าแต่ละคนก็ประสบการณ์อย่างคุณบอยเนี่ยก็ระดับสิบปีฮะ
อืม
ระดับสิบปีเลี้ยงกันมาฝึกกันมาอะไรต่างๆนะครับ
อืม กว่าจะเข้าใจได้นกจะเข้าใจได้ใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลานานไหมอยู่ที่เราใกล้ชิดกับเขามากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับ อยู่ที่เราใกล้ชิดกับเขามากน้อยขนาดไหน ถ้าเรามีเวลาให้เขาเยอะนะครับ การเข้าใจกันระหว่างเจ้าของกับตัวนกก็จะเร็วขึ้น
เอานึกว่าจะโยนนกนึกว่าซ้ำซะอย่างแรงเลย เออ สอง